กล้วยน้ำว้านะครับ พันธุ์ปากช่อง 50 นะครับที่ปลูกไว้ในสวน ไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงดินอะไรเลย ปล่อยธรรมชาติ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ลักษณะกายภาพที่ ปลูกไว้ที่ให้ผลผลิตแบบนี้ เป็นอย่างไรครับ พี่น้องทุกท่าน ติดตามนะครับ พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่าน อุกฤษฏ์ทรัพย์มีสวัสดีครับผม วันนี้ก็ยังอยู่ในสวนในป่าอยู่เช่นเดิมนะฮะ ก็มีโอกาสนะครับ มาทำสวน วันนี้ก็จะพามาดู เรื่องกล้วยกล้วย <laughs> แต่อาจจะไม่กล้วยนะฮะ กล้วยหน่อนะฮะที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี่ผมก็จะขยายพันธุ์ต่อนั่นแหละนะครับ ก็ขุดมาจากกอใหญ่ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ กล้วยพันธุ์นี้นิดหนึ่ง นะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นกล้วย ปากช่อง 50 นะครับ ผม ซื้อมาหลายปีแล้วประมาณ 4-5 ปี หน่อเล็กๆนะครับ 1 หน่อแล้วก็มาปลูกทิ้งๆไว้ ก็เผอิญได้ผลผลิตแตกหน่อแตกกอออกมาเยอะแยะเลย ทีนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าลักษณะของ หน่อกล้วยปากช่อง 50 เนี่ยที่ผมสังเกตอยู่ณตรงนี้เลยเนี่ยมันเป็นยังไง ผมก็เพิ่งสังเกตเช่นเดียวกันนะครับ คือสังเกตใบวีใบนี้ นะครับ พี่น้องทุกท่าน ใบวีใบแรกๆของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับ ปลายหอก นะครับ แล้วขอบของใบก็จะมีสีแดงๆนะครับ ท้องใบก็จะมีนวลๆแบบนี้ นะครับ นี่คือใบเล็ก ใบใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบใบ ก็จะมีสีชมพู นะครับ ที่ขอบ นะครับ นี่ใบใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะมีสีชมพูเช่นเดียวกัน อันนี้ผมขุดมา 2 หน่อ ผมก็เพิ่งสังเกตนะฮะว่า ใบเลี้ยงใบวีเขาเนี่ย จะเป็นรูปหอก ผมก็เพิ่งสังเกตนะ เนี่ยครับ ท้องใบ ใบจริงยังไม่ออก นะครับ ใบจริงยังไม่ออกมา ผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ ทีนี้มาดูกอครับ กอที่ผม บอกว่าปลูกไป 4-5 ปี เนี่ยครับ กอเบิ่มเลย อันนี้ผมเพิ่งสาง ใบเขาออกนะครับทำให้กอโล่งกอสะอาดขึ้นนิดนึง กอนี้เนี่ยมองภาพรวมแล้วเนี่ยมีทั้งหมด ประมาณ15ลำนะครับนับดูนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ลำไม่นับ <laughs> น้องนะฮะที่เพิ่งแตก ออกมานะครับ เนี่ยหน่อเล็กๆอย่างเงี้ย นะครับ ใบวีของเขาก็จะเป็นสีชมพูชมพู ผมก็เพิ่งสังเกตเห็น นะฮะ พันธุ์อื่นเป็นอย่างนี้ไหม นะครับ ก็มีหน่อออกมาทยอยออกมานะครับ ต้องบอกนะครับว่ากอเนี้ยผมไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคัดลำ นะไม่ได้คัดลำแบบหนึ่งกอให้เหลือ 4-5 ต้นมีต้นน้องใหม่ออกมาก็ตัด ทิ้งนะเพื่อเลี้ยงลำพี่ลำน้องไว้ก่อนอะไรประมาณนี้คืออันนี้คือปล่อยธรรมชาติเลย นะครับ เป็นต้องบอกว่าเป็น กอแรกนะฮะ แต่กอที่สองผมก็ย้าย ออกมาตรงนี้อีกนิดนึง อยู่ใกล้ๆกันแหละ ก็เริ่มแตกหน่อน้องออกมาแล้ว กอนี้ วันนี้ก็จะเอาลง2เครือ เดี๋ยวให้ดูนะครับ โคนนี้นะเอียงปึ๊บ นั่น ไม่รู้กี่หวี ประมาณ 5-6 หวีได้มั้ง นะครับอันนี้1ลำ1เครือ มี เครือหนึ่ง จะเอาลงวันนี้เหมือนกัน นี่ครับ อยู่ตรงนี้ มี2เครือ ลักษณะก็ ความแก่ ประมาณ 70% นะครับพี่น้องทุกท่าน ก็ว่าด้วยเรื่องของ เรื่องกล้วยนะขยายพันธุ์ออกไป มีมะพร้าวอยู่นี่มะพร้าวแกง 2-3 หน่อ 2 ต้น นะครับ อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของเกษตรกรมือใหม่ ฝึกหัดทำ นะครับพี่น้องทุกท่านนำเรื่องราวมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังเช่นเดิมแล้วครับผม ท่านี้เอ่ยคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ